สวัสดีครับ วันอาทิตย์วันนี้ฉายเดียวอีกแล้ว มีนัด review ที่ร้านเมส สุขุมวิท 12 นะครับ เป็น ร้านอาหารไทย น่าจะแนว fine dining แหละครับ เดี๋ยวไปชมกัน ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาในซอยสุขุมวิท 12 ละ อยู่ประมาณเกือบสุดซอยครับ ขวามือ ตรงข้ามกับโรงแรม ดิกาลาเรีย 12 ซอยแคบนิดนึงนะครับ เวลาขับรถเข้ามาก็ระวังนิดนึง โอเค เห็นป้ายไกลๆแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า ร้านเป็นยังไง มีอะไรน่าทานกับอาหารไทย ในวันนี้ มาถึงแล้วนะครับ ร้านเมย์ Urban Thai Dine ร้านสวยมากเลย ขอบอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ร้านเมย์นะครับ MAYs Urban Thai Dine ร้านสวยนะครับ ร้านสวย ร้านอาหารไทย ตกแต่งได้สวยงามมาก วันเวลาเปิดปิดนะครับ โอ้ เปิดทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม การให้บริการอาหารไทย ที่หน้าร้านมี story เรื่องราวนะครับ ของ คุณเมย์เจ้าของร้าน ให้อ่านพร้อมกับเมนู ให้ดูนะครับ ส่วนหนึ่ง เดี๋ยววันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันอีกที ไปดูข้างในกันดีกว่า ไป โหเข้ามา ดูร้านนะครับ ตกแต่งสวยมากเลย ด้านซ้ายเป็นบาร์นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นที่นั่ง สวยงามครับผม ตกแต่ง ชิงช้า โอ้มีครบด้วย เรามาดูกันนะครับผม มี story ของคุณเมย์นะครับ With Love and Passion นะครับ ในการทำร้านอาหารไทยร้านนี้ เราตกแต่งได้เก๋มากเลย ตรงนี้เป็นมุมของบาร์น้ำบาร์เครื่องดื่มนะครับผม Pineapple mint นะครับ ก็น่าจะเป็นสับปะรดกับมิ้นท์ผสมกัน ร้านเมย์นะครับ เริ่มแรกนี่เป็น street food เลยนะ อยู่ริมถนน แต่ว่าขายมี lobster มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ โอ้ย แล้วก็เติบโตมานะครับทำเป็นร้านอยู่ที่พัทยานะครับ story นะครับผม ร้านมีเรื่องราวแล้วก็ไปเปิดที่เวียดนาม2สาขาด้วยกัน แล้วปัจจุบันก็คือ เปิดที่นี่เป็นสาขาที่ 4 นะครับ นี่นะครับได้เป็น welcome drink มาแล้ว มีชาเย็นแล้วก็อันนี้เป็นน้ำสับปะรดผสมมิ้นท์เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ แต่เข้มข้นนะเป็นสับปะรดปั่น ผสมกับใบมิ้นท์สดชื่นดีครับเยี่ยมเลยที่นี่เขามีเบียร์ด้วย เป็นเบียร์สดนะครับ ใช้เป็นเพโรนี่นะครับของอิตาเลียนหอม ก็นุ่มๆนะครับ เป็นลาเกอเบียนุ่มๆของอิตาลี เมนูแรกนะครับ เป็น spring roll appetizer ก็คือเป็นเปาะเปี๊ยะนะ ด้านในเป็นไส้อะไร เดี๋ยวต้องลองชิมดู เมนู appetizer นะครับ เป็น spring roll ก็คือเป็นเปาะเปี๊ยะแหละ ว้าวสวยงามมากเลย เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นไส้อะไร น่าจะวุ้นเส้นผัด เป็นรสชาติแบบไทยๆเลยครับ อร่อยเลย กุ้งแช่น้ำปลานะครับ เสิร์ฟแบบอลังการมาก อันนี้นะครับเป็นเครื่องแกงบางส่วนนะครับ ที่ทางร้านเมย์ตำเองเลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้มาพบกับพี่เมย์นะครับ เจ้าของร้านเมย์ Urban Thai Dine โอเคครับ
Urban Thai Dine สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะแนะนำให้รู้จักร้านอาหารเมย์นะคะ ซึ่งเปิดตัวใหม่ในสุขุมวิทซอย 12 นะคะ
ครับ
ร้านของเราจะเน้นความสด แล้วก็เครื่องแกงทุกอย่างทำด้วยหัวใจนะคะที่ออกมา เพราะฉะนั้นความพิเศษของเราอยู่ที่เครื่องแกงแล้วก็แกงที่อร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์จะแนะนำให้รู้จัก เครื่องแกงนะคะ จริงๆมีแกงหลายอย่าง มีมัสมั่นปลาใบชะพู แกงเขียวหวาน เครื่องแกงแกะนะคะ แล้วก็เป็นพะแนง
ครับ
ที่เห็นอยู่หน้านี้ก็จะเป็นทอดมันกุ้งนะคะ ยำส้มโอ อันนี้เลยค่ะพิเศษมาก ใครก็แล้วแต่ที่มาร้านนี้นะคะ ห้ามพลาดต้องได้ชิมแน่ๆ เพราะว่ามันอร่อยมาก ปลานะคะสิกระพงใบชะพูนะคะ
ปลากระพงใบชะพูครับผม
ค่ะ แล้วต่อไปก็เป็นแกงพิเศษของที่ร้านเหมือนกันนะคะ
ครับ
จะผสมเครื่องแกง4อย่าง อันนี้เป็นแกงเมเป็ดนะคะ
แกงเมเป็ดลักษณะคล้ายๆแกงเผ็ดเป็ดย่างแต่ว่าจะเป็นเครื่องแกงคนละอย่างกัน
ใช่ จะเป็นเครื่องแกงคนละอย่าง ความพิเศษของมันก็คือใช้เครื่องแกง4 อย่างผสมกันใช่
สี่อย่างนะครับโอ้
แกงเขียวหวาน มัสมั่นคั่วกลิ้ง แล้วก็พริกแกงทางใต้
โห
ค่ะ
รสจัดร้อนแรงน่าดู
แล้วก็ รสจัดค่ะของเรา
ทานกับขนมจีนใช่ไหมครับ
ขนมจีน
แล้วก็แป้งโรตี
แล้ว ก็แป้งค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ขนมจีนผสมอัญชันค่ะ
สีสวยมากครับผม
ใช่ อัญชันนี่จะทำให้ลดหุ่นได้ดีค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น กุ้งแช่น้ำปลานะคะของที่ร้าน แล้วก็อันนี้เป็นสูตรพิเศษเหมือนกัน กุ้ง ยำนะคะ จะมีเครื่องแกงแล้วก็ ขิงมะม่วงนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นไก่อ๋อ อันนี้จะเป็นข้าวผัดสับปะรดนะคะ ข้าวสับปะรด
ครับผม
แล้วก็ต่อไปจะเป็นไก่สเต๊กนะคะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้ม2อย่างค่ะ
ไก่สะเต๊ะครับผม ครับ
แล้วก็อันนี้พิเศษมากเลยก็คือ tapas tower นะคะ ถ้ามาทานค็อกเทลที่ร้านก็จะได้ฟรีทาปัสนะคะ ก็จะมีหลายอย่างในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป อันนี้ไส้กรอกนะคะ
อ๋อ
อีสานที่ร้านทำเอง แล้วก็เนื้อแดดเดียวเราจะใช้เนื้อของออสเตรเลียนะคะ
ครับ
จะมีความนุ่มในตัวเองนะคะ แล้วก็ที่เหลือนี้ก็คือมีลาบหมูแตงกวา
ก็สลับผัดเปลี่ยนไปในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่เห็นนี่ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ครับผม วันเวลาเปิดปิดเป็นยังไงบ้างครับของทางร้าน
ยัง 11 โมงเช้าถึง5ทุ่มค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
เข้ามา 300 เมตรจากถนนใหญ่ค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณมากครับพี่เมย์สำหรับคำแนะนำและอาหารแนะนำต่างๆนะครับ
ค่ะ ถ้าหิวก็แวะมา
ยังไงอย่าลืมลองมาทานกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เครื่องแกงตำเองด้วยหัวใจ
ทำเองด้วยใจ
อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอติมกะทิสดนะครับผม โอ้ ของหวานก็ยังจัดมาแบบอลังการ ใครชอบถ่ายรูปชอบพ็อป อืมสวยมาก นี่ครับทั้งหมดนี้ อาหารแนะนำของร้าน MAYs Urban Thai Dine นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปจัดก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังใน review อีกทีนึงนะครับ บ๊ายบาย